สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ สิ่งที่เราได้พูดคุยกันมาวันนี้เป็นเรื่องของปากท้องแทบจะทั้งสิ้นนะครับ โลกของเราวันนี้อยู่ได้ด้วยเรื่องของเศรษฐกิจ และเศรษฐกิจนั้น มีตัวดัชนีชี้วัดที่มองได้เด่นชัดเลยก็คือคำว่าการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ หรือที่เราเรียกว่า GDP growth นั่นเอง ในช่วงที่ สงครามเย็นได้ยุติลง การเติบโตของเศรษฐกิจโลกนั้นเบ่งบานเต็มที่เลยครับ เพราะว่า ประเทศต่างๆในโลกนั้นตัดงบประมาณทางด้านทหารงบประมาณเหล่านั้นได้หันกลับมาใช้ในเรื่องการพัฒนาสังคม แล้วก็เศรษฐกิจ ฉะนั้นโลกเรานั้น เคยมี GDP โตถึงประมาณ 5% ต่อปีเลยทีเดียว แต่ในขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ ก็ปรากฏว่าการเอาเงินของในอนาคตมาใช้ สำหรับในเรื่องของการเลือกตั้งหรือทางด้านการเมืองนั้นกลายเป็นปัญหาของเศรษฐกิจโลกไป วันนี้เศรษฐกิจโลกนั้นโตเพียงประมาณ 3% สิ่งเหล่านั้นกำลังลดถอยลงเพราะการเติบโตของ GDP โลกนั้นกำลังแย่เพราะว่าปัญหาของสงครามเย็นนั้นกลับเข้ามาเกิดขึ้น ในโลกเราครับ วันนี้รัสเซียนั้น ถือว่าเข้มแข็งตั้งแต่ปี 1991 หลังจากที่สงครามเบอร์ลินนั้นล่มสลายลงหลังจากที่รัสเซียนั้นจนมากเหลือเกิน วันนี้รัสเซียนั้นโชคดีเหลือเกิน ที่ตัวเองนั้นมีแก๊สธรรมชาติมีทรัพยากรธรรมชาติ แล้วรัสเซียก็ส่งออกสิ่งเหล่านั้นทำให้เศรษฐกิจของรัสเซีย ในช่วงประมาณ10ปีเศษหลังจากที่ปูตินครองราชย์มานั้น ถือว่าพัฒนามากที่สุดวันนี้รัสเซียนั้น มีเงินทุนสำรองระหว่างประเทศถึง4แสนล้านเหรียญ และก็มี GDP พอๆกับอาเซียนเราเลยทีเดียว แล้วกองทัพรัสเซียนั้นมีความก้าวหน้านำไปสู่ความขัดแย้งในแหลมไครเมียนั้นก็สะท้อนให้เห็นแหละครับว่าโลกเรานั้นกำลังย้อนกลับเข้าไปสู่ความขัดแย้งในอดีต ถ้าเกิดความขัดแย้งนี้ขยายตัวขึ้นไปเรื่อยๆ GDP หลักของโลกไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปหรืออเมริกาหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นนั้น ย่อมนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครับ นั่นเป็นเรื่องราว ที่วันนี้เราคงจะต้องมาคิดละครับว่า ถ้าหากว่าเราจะต้องการ มีความเจริญเติบโตอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องหันมาสู่ตลาดใหม่ครับ คือตลาดข้างบ้านของเรานั้น เขามีโอกาสให้เราพัฒนาได้อย่างไร ต้องไปคุยกันคราวหน้าแล้วล่ะครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับ ที่ติดตามชมรายการของเราแล้วเราคุยกันต่อคราวหน้า สวัสดีครับ